ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชร Free Fire นะครับพี่ก็มีรีวิวจากน้องๆมาให้ดูนะครับนี่นะครับก็เขาไปสุ่มเว็บ GOD Like นะครับก็มารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ขอร้องนะครับเขาก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ครับผมไปสุ่มแล้วได้นะครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับจากน้องๆที่ได้ในส่วนของเว็บ GOD Like ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นเว็บนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าใครสุ่มก็ได้นะครับก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับน้องสามารถล็อกอินได้ทั้ง
Okay.
Facebook แล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะครับก็พี่สะดวกเป็น
Okay.
Facebook นะครับพี่ก็สมัครไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บ GOD Like นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Android แล้วก็ iOS ได้แล้วนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับก็มีมากมายนะครับทั้งบัตรเติมเงินทั้งเกมนะครับอื่นๆมากมายเลยครับน้องๆให้เพิ่มเครดิตก่อนนะครับถ้าจะสุ่มนะครับไปที่เพิ่มเครดิตนะครับก็เลือกในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะครับพี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับจากนั้นนะครับให้น้องกดคัดลอกนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ
Okay.
True Money Wallet นะครับเมื่อน้องเปิดนะครับให้น้องๆกดวางนะครับเพราะเราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับให้น้องกดวางปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์นี้มานะครับจากนั้นให้น้องๆใส่จำนวนเงินนะครับพี่ก็ครั้งนี้90 บาทนะครับเมื่อโอนเสร็จนะครับก็ให้น้องบันทึกใบเสร็จแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับจากใบเสร็จนะครับมากรอกที่หมายเลขการทำรายการนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กด
Okay.
success นะครับก็เรียบร้อยนะครับเครดิตก็จะวิ่งเข้ามาตามที่เราเติมนะครับของพี่วิ่งเข้ามา90 บาทนะครับเลือกไปในส่วนของเกมที่น้องอยากสุ่มนะครับพี่เล่น
Okay.
Free Fire พี่ก็จะสุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่ UID ของเราไปนะครับแล้วเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับมีประวัติคนได้เยอะมากเลยนะครับกดครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็ครั้งแรกของพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
Okay.
1,000 เพชรนะครับ 1,052 เพชรนะครับก็เป็นเว็บที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับพี่บอกแล้วนะครับคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับน้องก็ลองไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับนี่นะครับได้ไปแล้วนะครับ
Okay.
1,052 เพชรนะครับง่ายเกินก็คนที่คอมเมนต์ก็300 400ได้68บ้างนะครับนี่นะครับได้68ก็มีนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันเป็นเว็บสุ่มนะครับไม่การันตี 100% นะครับนี่นะครับได้อีกแล้วนะครับเป็นไงอ่ะก็คนไหนที่ได้เยอะๆนะครับก็แนะนำให้หยุดก็ได้นะครับ นี่นะครับ 344นะครับก็ส่วนมากจะได้68เพชรแล้วก็344นะครับแจ็คพอตก็
Okay.
3,600 โอ้โห ไม่ได้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากสุ่มแล้วก็โชคดีแบบเพื่อนนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GOD Like นะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง SQ5 Channel นั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็มา
Okay.
spoil นะครับในส่วนของกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับ M1887 skin ใหม่นะครับจักรวาลแห่งตำนานเข้าชาร์จนะครับตั้งแต่วันที่
Okay.
29 นะครับจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของ skin ใหม่นะครับของปืนลูกซองควงนั่นเองนะครับ M1887 นั่นเองนะครับก็เป็น จตุรธาตุนั่นเองนะครับมีทั้งหมด4ธาตุนะครับมีส่วนของ ลมนั่นเองนะครับหรือว่าพายุนะครับแล้วก็ในส่วนของ Thunder นะครับหรือว่าสายฟ้านะครับแล้วก็ Aqua นั่นเองนะครับหรือว่า ทะเลมหาสมุทรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลาวานั่นเองนะครับก็4กระบอกนั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของกระบอกไหนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้9โมงนะครับพี่จะสุ่มแล้วก็มีกิจกรรมแจกเพชรให้กับน้องๆด้วยนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของค่า
Okay.
stat นะครับ damage บวก1นะครับอัตราการยิง2นะครับแล้วก็ลดในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ลงไป1นั่นเองนะครับสำหรับ M1887 Incendium Boost นั่นเองนะครับก็เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้แนะนำนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของ skin โหดๆนะครับก็ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับตัว Lava Incendium นั่นเองนะครับไปดูในส่วนของกระบอกต่อไปนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับระยะบวก2 damage บวก1แต่ลดในส่วนของความแม่นยำลงไป1นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Aqua Boost นั่นเองนะครับ M1887 สายน้ำหรือว่าคลื่นทะเลของเรานั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับสายระยะนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับลูกซองหิมะนะครับที่บวกระยะ2นั่นเองนะครับก็มาจัดกันได้นะครับไปดูตัวต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัวที่3นะครับ
Okay.
M1887 Solaris Boost แนะนำนะครับสำหรับสายแม่นยำนะครับก็ damage ไม่มีนะครับแต่บวกแม่นยำถึง2อัตราการยิง1แต่ลดในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ลงไป1นั่นเองนะครับสำหรับ Solaris หรือว่า Thunder สายฟ้าของเรานั่นเองนะครับก็มาจัดกันได้นะครับสำหรับสายที่แบบยิงไม่ค่อยโดนนะครับแต่อันนี้มันบวกแม่นยำนะครับก็น่าเล่นนะครับก็มีเพชรก็เหมาให้หมดเลยนะครับทั้งสี่กระบอกก็ข้ามมาดูในส่วนของตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับเป็นในส่วนของ Tornado Boost นั่นเองนะครับ M1887 พายุนะครับก็ความเร็ว reload บวก2นะครับเจาะเกราะบวก1นะครับแต่ลดในส่วนของความแม่นยำนะครับก็ดีหรือเปล่าครับบวกเจาะเกราะแต่ไม่บวก
Okay.
damage นะครับแต่บวกในส่วนของความเร็ว reload นั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับ feel ลูกซองม่วงนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะออกง่ายที่สุดนะครับในความคิดพี่นะครับเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูวิธีการเล่นกิจกรรมกันนะครับ
มันจะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ ซึ่งวงล้อเนี่ยมันจะมี2วงนะครับ มีวงนอกกับวงใน เอาทำไงให้เข้าใจ มีวงนอกกับวงในนะครับ วงนอกกับวงใน เวลาที่น้องหมุนเนี่ย ราคาการหมุนนะครับ1ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่19เพชร ส่วน5ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่90เพชร ก็คือถูกไป5เพชรนะครับ
ก็ต้องขอบคุณ GM Atto ด้วยนะครับที่สอนวิธีการเล่นกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็กิจกรรมแบบที่
Okay.
GM บอกนะครับก็เป็นแบบวงล้อข้างนอกแล้วก็วงล้อข้างในนะครับก็เป็นกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็มีสิทธิ์นะครับในส่วนของปืนนะครับทั้ง4กระบอกนั่นเองนะครับในส่วนของวิธีการเล่นนะครับก็ออกง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟนอกประหมดประมาณ 3,000 เพชรนะครับกระบอกละ 1,000 เพชรเท่านั้นเองนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้ก็ในส่วนของกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับคนไหนที่คอมเมนต์ ถูกนะครับว่าพี่ใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่ก็รับบัตร Garena 2รางวัลนั่นเองนะครับแจก2คนนะครับก็รับไปคนละ20 Garena นั่นเองนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับ 9:30 น.น้องเปิดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่าคอมเมนต์1แล้วก็2รับบัตร Garena ฟรีๆนะครับในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับ1ครั้งในราคา19เพชรนะครับแล้วก็5ครั้งในราคา90เพชรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆประมาณ9โมงนะครับกิจกรรมก็จะอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเติมเพชรแบบเมลพาร์แล้วปลอดภัยที่สุดนะครับมาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นเมลพาร์ตามนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับมีกิจกรรมเติมเพชรรับโบนัสด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเติมเท่าไหร่ก็ได้คูณ2นั่นเองนะครับคนไหนที่ลดเท่าไหร่ก็อย่าลืมนะครับมาเติมกับพี่ได้นะครับแบบราคาคุ้มๆแล้วก็เอาเพชรไปใช้คูณ2ฟรีๆนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะมีลดราคานะครับน้องก็ลองทักพี่มานะครับเพราะว่าพี่อัดตอนนี้แล้วก็โปรโมชั่นมันตามนี้อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะแบบราคาถูกกว่านี้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
Okay. Okay.
thank you SK28 Gaming ด้วยนั่นเองนะครับก็กดติดตามแล้วนะครับผู้ติดตาม 1,820,000 คนนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับเอาคลิปเข้ามาแชร์ให้น้องๆดูนะครับว่าวิธีการเล่นแล้วก็เพชรนะครับใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าในส่วนของคลิปของเขานะครับที่สุ่มในส่วนของ skin ปืนนี้นะครับจะหมดเพชรเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะอัปเดตเข้ามาตอนเที่ยงคืนหรือว่า9โมงนะครับแต่เป็น X Event น่าจะประมาณ9โมงนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยนะครับวิธีการเล่นนะครับนี่นะครับก็ต้องสุ่มนะครับว่ามันอยู่ได้ไอเทมอะไรในข้างนอกนะครับแต่ถ้าเกิดได้ข้างในแล้วก็มาสุ่มนะครับว่าน้องจะได้ปืนอะไรข้างในนั่นเองนะครับ ก็ของเขามีเพชรอยู่ 1,365 เพชรนะครับคร่าวๆนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้เขาจะหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะพากไปแบบพลางๆด้วยนั่นเองนะครับก็ไม่รู้จะพากอะไรนะครับน้องๆลองดูคลิปนะครับ ก็นี่ครับก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่สุ่มนะครับให้น้องกด5ครั้งนะครับเพราะว่ามันจะลดราคานะครับของเซิร์ฟไทยประมาณ19เพชรนะครับสำหรับ1ครั้งนะครับถ้าเกิดสุ่ม5ครั้งก็ประมาณ100เพชรนะครับแต่น้องสุ่มแค่90เพชรเท่านั้นเองนะครับก็ลดราคาไปนะครับก็สุ่มนะครับครั้งละ5ครั้งละ5ทีอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็วงนอกนะครับน้องต้องสุ่มให้มันตรงสีเหลืองอ่ะสีเหลืองมันมี2อันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้สีเหลืองก็ได้ไอเทมข้างนอกนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับน้องๆ <laughs> มาดูกันนะครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดเซิร์ฟนอกกับเซิร์ฟไทยนะครับมันวิธีการเล่นคล้ายๆกันนะครับแต่ล็อกหรือไม่ล็อกนะครับมันขึ้นอยู่กับการตลาดของแต่ละเซิร์ฟนั่นเองนะครับพี่คิดว่าพรุ่งนี้อาจจะหมดไม่เยอะก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับ ยังนะ <laughs> นี่อีโมจิมาแล้วแบบโอ้ออกยากจัดอะไรประมาณนี้ครับน้องๆ แต่มันก็ออกยากจริงๆนะครับน้องๆแบบกิจกรรมนี้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบสุ่มไปแล้วมันลงเลยก็แบบโชคดีไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับออกยากจัดนะครับเหลือ 8,400 แล้วนะครับหมดประมาณ 1,600 เพชรแล้วนะครับ ยังนะครับนี่นะครับส่วนมากก็ได้มา1อันแล้วนะครับนี่ โอเคก็ถือว่าได้ง่ายนะครับมันไม่ง่ายนะหมดไปเยอะแล้วนะพูดผิดเลยครับ 2,000 เพชรได้มา1ได้มา2กระบอกนะครับ 2,000 เพชรเขาได้มา2กระบอกแล้วนะครับนี่นะครับถ้าเกิดได้กระบอกไหนแล้วนะครับมันจะไม่ได้ซ้ำนะครับเห็นไหมครับน้องๆดูสังเกตวงตรงกลางนะครับนี่นะครับได้กระบอกที่3มาแล้วนะครับ เหลือ 7,800 นะครับเหลือกระบอกสุดท้ายนะครับก็สีแดงออกยากนะครับพี่บอกแล้วนะครับถ้าเกิดแบบครั้งแรกได้สีแดงนี่ก็คือแบบทำบุญ9วัดมาจริงๆนะครับน้องๆ คือสีแดงออกยากมากนะครับคือออกอันสุดท้ายแล้วประมาณนี้นะครับมันจะไล่กันนะครับ สีขาวนะครับสี เหลืองสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับถ้าพี่จำไม่ผิดเมื่อกี้นะ แล้วก็ในส่วนของสีแดงอันสุดท้ายแล้วประมาณนี้นะครับน้องๆนี่นะครับได้มาแล้วนะครับก็กิจกรรมเป็นแบบนี้นะครับเขาหมดไปประมาณ 2,300 กว่าเพชรนั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับในกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับ M1887 นะครับ4จตุรเทพนะครับก็อัปเดตเข้ามานะครับ4จตุรเทพหรือ4จตุรธาตุอะไรประมาณนี้นะครับว่ามันเป็นธาตุทั้ง4นั่นเองนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับคนไหนที่มาเม้นไวนะครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพราะว่าน้องจะได้รางวัลเป็นบัตรคีรีน่านั่นเองนะครับก็ฝากน้องๆนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับพี่ฝากคนละ1ไลค์1การติดตามเท่านั้นเองนะครับสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกันนั่นเองนะครับในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel